อ่า สวัสดีครับวันนี้ทำการ test ชุดปั๊มชักนะครับ test ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับชุดนี้เป็น ลูกค้าเอาปั๊มมาให้ มาให้ติดตั้งนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ Universal นะครับ ซีเมนส์ห้าร้อยวัตต์นะครับส่วนมูเล่ตัวนี้จะเป็น นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็มี ก็เรียก พัดลมระบายความร้อนนะครับ นี้ลอง test ดูน้ำโอ่งน้ำตุ่มนะครับ อันนี้เป็นเฟกนะครับเฟก ก็มีรอยรั่วนะครับปกติ จะลอง test กับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่สี่ลูก สี่สิบแปดโวลต์นะครับ นะครับ test ก่อนส่งลูกค้านะ ก็น้ำจะประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะฮะพัดลมระบายความร้อนนะครับ อ่าเป่ามอเตอร์โอ้ย นะครับผม สำหรับคนที่สนใจนะครับชุดเล็กๆนะครับ เรามีจำหน่ายนะครับ มอเตอร์ ใหม่ๆนะครับผม